สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ห้ามีนาคมนะครับในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นศึกมวยไทยพลังใหม่คู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้มีหลายคู่มีหลายรายการด้วยกันนะครับไฮไลท์จะเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็คู่บิ๊กแมตช์นั้นก็จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางเจ้าบุญทุ่มของประเทศฝรั่งเศสก็คือทางปารีสแซงต์แชร์แมงจะเปิดสนามปาร์คเดอะแฟรงค์รับมือทางนะครับหงแดงลิเวอร์พูลจากฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับวันนี้ผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์ครับจัดหนักจัดเต็มทั้งสองช่วงช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่สองวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศนะครับวันนี้นี่คัดให้เน้นๆเหมือนเดิมนะครับกับไปด้านของมวยและฟุตบอลนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้เหมือนเดิมนะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธานั้นสามารถติดตามได้สี่ช่องทางนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณข้อมูลนะครับจากกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจครับมาเป็นครอบครัวสมัครกันเข้ามาได้ครับในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นมีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองรวมถึงด้านของลายเสียงมวยนะครับมีให้ฟังกันทุกวันและที่สำคัญมีด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศประจำวันด้วยนะครับสนอกสนใจมาร่วมงานเป็นครอบครัวเดียวกันได้ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทหาผมเมธานะครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินกันนะครับมวยจะเริ่มชกในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับคู่แรกเจ้าซันกับเกียรติชัยวัฒน์วันนี้เจอกับทางเจ้าภูมิคลองหนองภูรีสอร์ทมวยคู่นี้เจอพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับเจ้าซันนี่ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ทางเจ้าภูมินี่มาลดไป ศูนย์จุดเก้า ครับมวยคู่นี้ครับคู่ขี้สูสีนะครับส่วนตัวผมเมธานะครับยังรักยังชอบทางเจ้าซันชื่นชอบไปด้านของความขยันและทางที่สำคัญนะครับเป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมเดินชนดีภูมินี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องแต่ว่าไปปานี่ต้านยากนะครับมวยคู่หนึ่งผมชอบทางเจ้าซันนะครับคู่ที่สองพันล่ำนะครับสอสมหมายเจอกับทางเปลวสีเงินบออันดามันมวยคู่นี้เจอพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับทางพันลำลดไป ศูนย์จุดสาม ทางเปลวสีเงินลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธาผมชอบจังหวะฝีไม้ลายมือครบเครื่องตั้งรับจับทางก็คือทางเจ้าเปลวสีเงินบออันดามันคู่สองนะครับคู่ที่สามครับชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมมวยรุ่นพี่เจอกับทางครับศิลาเงินลานนามอเตอร์ไซค์มวยคู่นี้เจอพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ชาละวันนี่มาขาดไป ศูนย์จุดสอง ครับส่วนทางทางเจ้าศิลาเงินลดไป ศูนย์จุดสาม ครับมวยคู่นี้ครับถือว่าคู่กี้สูสีนะส่วนตัวผมเมธา ผมยังชื่นชอบไปด้านของมวยเปิดเกมเดินชนไฟเตอร์ดีคือทางเจ้าศิลาเงินนะครับลานนาวอเตอร์ไซค์ชอบมวยรองครับคู่นี้นะครับและคู่เอกวันนี้ครับบุญโชติสอบุญมีฤทธิ์นะครับเจอกับทางเจ้าสู้ศึกทีพีมวยไทยครับมวยคู่นี้นะครับทางบุญโชคนี่มาลดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนทางเจ้าสู้ศึกลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับมวยคู่นี้ส่วนตัวผมครับผมชอบทางซ้ายจัดจ้านของทางบุญโชคครับวันนี้นะครับผลักออกดักเตะผลักออกดักเตะผมรู้ว่าสู้ศึกเดินเข้าถึงตัวยากมวยคู่นี้ผมชอบทางบุญโชคนะครับและคู่ที่ห้าครับรักชัยนาทนะครับสิทธิ์กำนันเหน่งเจอกับทางเจ้าเพชรเมืองเดชครับสิทธิ์จ่าติ๊กครับมวยคู่นี้เป็นมวยเวทใหญ่ร้อยสามสิบห้าปอนด์ส่วนตัวผมเมธาผมชอบแนวของทางเจ้ารักชัยนาทนะครับและคู่ต่อมาครับนพเดชครับชห้าพยัคฆ์มวยคนไทยเจอกับทางเจ้ามาร์ตี้ครับ นี่เป็นมวยไทยครับมวยคู่นี้ผมชอบในแนวของฝรั่งอันตรายอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงก็คือทางเจ้ามาร์ตี้นะครับและคู่ต่อมาครับอามันเลซ่านะครับวันนี้เจอกับทางเจ้าครับกิ่งเพชรนะครับมวยคู่นี้นี่เป็นร้อยห้าสิบปอนด์มวยเบียดใหญ่ส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางอามันเลซ่าสิบรุงนะครับในด้านของมวยคู่ที่เจ็ดและคู่สุดท้ายท้ายสุดครับวันนี้นะครับกิ่งซางเล็กนะครับสอจิวทำนานนะครับเจอกับทางเจ้าเพชรบางแสนครับสอ บุญเยี่ยมครับมวยคู่นี้นะเป็นมวยเบียดใหญ่ร้อยสามสิบปอนด์ส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางเจ้ากิ่งซางเล็กนะครับอ่ะวันนี้มวยรักมวยชอบครับวันนี้คัดให้นะครับไปด้านของวันนี้คู่ที่หนึ่งครับผมชอบทางเจ้าซันนะครับตัวที่สองนี่ครับผมชอบผมชอบทางเจ้าศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซตัวที่สามผมชอบทางเจ้าบุญโชติครับไปด้านของวันนี้ครับและตัวที่สี่เนี่ยผมชอบทางรักชัยนาทนะครับวันนี้สี่ตัวมวยรักมวยชอบนะครับอ่ะทวนให้ทราบอีกครั้งนะครับเจ้าซันตัวที่หนึ่งนะครับวันนี้นะครับ เจ้าสันตัวที่หนึ่งนะครับศิราเงินนะครับรานา วอเตอร์ไซตัวที่สองนะครับแล้วก็บุญโชติสอบุญมีฤทธิ์ตัวที่สามและตัวที่สี่ก็คือทางรักชัยนาทสิทธิ์กำนันหนึ่งวันนี้คัดให้เน้นๆสี่ตัวนะครับอ่ะวันนี้จบลงเดี๋ยวเพียงเท่านี้กับไปด้านของช่วงแรกมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองจากการวิเคราะห์จากการวิจารณ์จากผมมวยหูเมธาโดยช่วงที่สองครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไฮไลท์ปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับทางลิเวอร์พูลสำหรับวันนี้ขอบคุณทางข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยกทั้งหกแปดนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงที่สองเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ